แม่จ๋าวันนี้พ่อทำงานมาเหนื่อยจังเลยนะจ๊ะ
โอ้พ่อจ๋าเดี๋ยวแม่จ๋านวดให้นะจ๊ะ
ดีเลยจ้าแม่จ๋าน่ารักที่สุดเลยนะจ๊ะ
พ่อจ๋าจำได้ไหมว่าสมัยที่พ่อจ๋าจีบแม่จ๋าครั้งแรก
แหมจำได้สิจ๊ะพ่อจ๋าได้ขอแม่จ๋าเต้นลีลาศไงจ๊ะ
แหมคุณพ่อคุณแม่เนี่ยหวานกันจังเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะโอมกับน้องแบมจะมาไหว้คุณพ่อคุณแม่ค่ะ
ดีเลยลูกพ่อกับแม่กำลังคิดถึงลูกอยู่พอดีเลย
แล้วพี่เพชรล่ะลูกไปไหนทำไมไม่มาด้วยกันล่ะ
แบมกับพี่โอมชวนพี่เพชรแล้วนะคะ แต่พี่เขาไม่มากำลังดูละครอยู่ในห้องนอนค่ะ
ลูกเพชรนี่ยังไงนะแม่ทำไมทำตัวแบบนี้
เดี๋ยวแม่เรียกให้นะจ๊ะ ลูกเพชรจ๋าลูกเพชร ลูกเพชรมาหาพ่อกับแม่หน่อย ลูกเพชรมาหาพ่อกับแม่หน่อยสิ ครับครับครับแม่ เพชรกำลังสนุกอยู่ไม่น่าเรียกมาเลยอ่ะ
เพชรลูก พ่อเคยสอนแล้วใช่ไหม ว่าห้ามนำทีวีเข้าไปในห้องนอน
ทำไมล่ะครับ สนุกดีออก จะได้ไม่เหงาไง ก่อนนอนจะได้มีทีวีเป็นเพื่อน ลูกๆทุกคนฟังแม่นะจ๊ะ ห้องนอนเนี่ยเราไม่ควรที่จะนำทีวี หรือว่าอาหารเครื่องดื่มเข้าไปในห้องนอน เพราะว่าห้องนอนเนี่ยมีไว้สำหรับนอนไม่ใช่ห้องอาหารหรือว่าดูทีวีนะจ๊ะเข้าใจไหม
ค่ะคุณแม่
โห ไม่หนุกเลยครับ ยังไงผมก็ขอมีทีวีและขนมไว้ในห้องนอนดีกว่า สะดวกสบาย อยากดูก็ได้ดู อยากกินก็ได้กิน 24 ชั่วโมงเลย
พ่อหนักใจกับลูกคนนี้จริงๆเลย โอมกับแบมอ่ะอย่าเอาเป็นแบบอย่างนะลูก มันไม่ดี เราอ่ะควรฝึกฝนตนเองให้เป็นคนมีระเบียบวินัยและรักษาความสะอาด
ค่ะคุณพ่อ หนูจะทำตามที่คุณพ่อกับคุณแม่สอนนะคะ
น่ารักจริงๆเลยลูกทั้งสองคนนี้ พ่อขอให้ลูกทั้งสองคนเป็นเด็กดีแบบนี้ตลอดไปนะลูก
นอนหลับฝันดีนะจ๊ะลูกๆ
ค่ะ
แม่จ๋า งั้นเราก็ไปนอนกันเถอะนะจ๊ะ
พ่อกับแม่คิดมาก ทำไมเหรอ จะกินจะนอนจะดูทีวีพร้อมๆกัน ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยกระโดด
โห พี่เพชรนอนหลับทั้งถุงขนมที่นอนเลอะเทอะหมดเลย แล้วยังเปิดทีวีเสียงดังอีกด้วย น้องแบมก่อนนอนเราต้องสวดมนต์ไหว้พระแล้วนั่งสมาธิก่อนนอน เราจะได้นอนหลับฝันดี แล้วอย่าลืมระลึกถึงบุญที่เราได้ทำทั้งวันนะจ๊ะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวะตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ